พวกเรากลุ่มนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง ได้สร้างผลงานเกี่ยวกับพ่อหลวงเพื่อ ในโอกาสวันที่ห้าธันวา ทักทายประชาชนหน่อยที่หน้า หน้าหน้าวัด
บาย กระบวนการทำงานหน่อยยังไงบ้างก่อนหลัง
อันแรกอันแรกนะครับก็ทำทำเฟรมก่อนกรอบเราทำเราทำตัวไม้ข้างใน ขึงผ้าให้แน่นให้ตึง แล้วแล้วเริ่มด้วยการลงสีขาว ทับไปทับก่อนนะครับ รองพื้นเหมือนเหมือนทารองพื้นนะครับ ก็ เสร็จปุ๊บแล้วก็ทาอีกชั้นหนึ่งให้มันให้มันแน่นเวลาลงสีอะไรมันจะยึด เสร็จ แล้วก็เริ่มต่อไปก็ลงสีลงสี
มีปัญหาอะไรบ้างไหม
ก็มีครับมีตรงส่วน มีตรงสีอะครับเพราะว่าเรากลุ่มเราใช้สีเยอะแล้วก็ส่วนใบหน้าก็ได้แก้ประมาณสองสามรอบครับผม ครับครับผมครับ
อ้าวแนะนำตัวแนะนำกลุ่มหน่อย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอภิสดาแพงศรีค่ะ และนี่คือ เพื่อนๆของดิฉันค่ะ อยู่ห้องห้าทับสามค่ะ โรงเรียนมัธยมวัดสุทธาราม ก็คืออันดับแรกคือเราต้องขึงเฟรมก่อนค่ะ แล้วก็ พอขึงเฟรมเสร็จแล้วก็ดาบดาบภาพ เอ้ย ลงรองพื้นก่อนค่ะ แล้วก็เริ่มจากการดาบด้วยการฉายภาพจากโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ลงสีค่ะ วาดก่อน ดาบไง ดาบก่อน ค่ะ
มีปัญหาอะไรในการทำงานบ้างครับ
อ่าปัญหาน่าจะการล ลงสีที่ตาค่ะ มันค่อนข้างยากแล้วก็ตอนแรกมันจะเละมากเลยตรงตา
แล้วผลงานเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็โล่งประทับใจที่ได้วาดรูปท่านค่ะ ในเนื่องจาก ห้า ธันวา ที่เป็นวันพ่อค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ กลุ่มอะไรยังไง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายคณิสรวิสุทธิกุลชัยครับ
บอกสมาชิกเลย บอกสมาชิกเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อกนภัทรเท่าสิริครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิติยาเทียบแสงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภาพรควันคอนชิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิมกวินจิรพันธ์ค่ะ ก็ ดับรูปก่อน ดับผ้า แล้วก็ลงสีพื้นค่ะ สีขาว แล้วก็ เอ่อดับดับรูป ดับรูปก่อน เออ ทา ทาสี ทาลงสีแล้วก็ดับรูป แล้วก็ เริ่มลงจากสีอ่อนก่อนค่ะ แล้วก็ไล่สีไปตามโทนสีค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับ
สี่วันค่ะ
หลังจากเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างผลงาน
ก็
รู้สึกภูมิใจค่ะ
ครับ
ยังไม่มีก็เสียดายนะ
ก็ภาพที่ออกมานะคะ ก็พอใจค่ะ เพราะว่าเราได้เป็นคนทำเอง ภูมิใจ มีใครพูดอะไรอีกไหม
ก็รู้สึกภูมิใจครับ
เราก็เป็นเด็กมัธยมนะครับ ไม่ใช่แบบพวกศิลปินตัวจริงอย่างเงี้ยผมทำได้กลุ่มเราทำได้ขนาดนี้ก็โอเคครับ
สวัสดีครับผม ผมนายวิโรจน์แพเน่ครับผม และนี่ก็สมาชิกทีมของผมครับ
เรียนอยู่ที่ไหนยังไงโรงเรียนอะไร
เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามครับผม ชั้นม ห้าทับหนึ่งครับ สายวิทย์คณิตครับ ไงต่อครับ
วาดรูปอะไร
วาดรูปเกี่ยวกับในหลวงครับ ตอนที่ทรงไป เยี่ยมประชาชนและราษฎร
หันหน้า ตบมือบ๊ายบายหน่อยครับกลุ่มนี้
แล้วเราก็ผสมสีให้เข้ากับภาพตัวอย่างที่เรามี แล้วเราก็ทำการลงสี ของอ่าเป็นการไล่ระดับสีแบบหนึ่งแล้วทีนี้เราก็จะได้รูปแบบนี้ขึ้นมาครับ รู้สึกภูมิใจครับผมรู้สึกโล่งสบายใจแล้วก็แบบรู้รู้สึก ดีนะที่แบบได้ได้ได้ทำรูปที่เกี่ยวกับในหลวงครับ ขอบคุณครับ
เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้ากำลังทรงงานอยู่ นะครับผม
อ๋อมันชัดอ่ะ มันจะมี ความรู้สึกหลังจากวาดภาพเสร็จแล้ว
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้วาดภาพ มันถึงแม้มันจะดูไม่ดีมากนะครับก็ มันก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ความรู้สึกนะครับที่ได้สร้างผลงานนี้มาคือได้รู้จักการทำงานเป็นทีมครับถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายในการทำแล้วก็ทำออกมาได้นี่ครับถึงว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ เต็มใจที่จะทำครับผม